ร่างกายของเราคือทรัพย์สินที่ดีที่สุด จิตใจของเราคือทรัพย์สินที่เหนือมากๆ เหนือในทุกๆกาลเวลา จิตใจของเรารวมไปถึงความคิด ความคิดของเราเป็นจิตเป็นจิตชนิดหนึ่งนะเป็นจิตชนิดหนึ่งที่สามารถพัฒนาได้ คุณเคยอ่านหนังสือคิดแล้วรวยไหมคิดแล้วรวยก็คือใช้ความคิดในการคิดแล้วรวยแปลว่าถ้าคุณอยู่ในยุคของตรงนี้ วรรณคดีและวรรณกรรมเขาจะสื่อถึงในเรื่องของชีวิตที่เป็นความเรียบง่าย เป็นธรรมชาตินั่นแหละ และปัจจุบันล่ะคะครูอู้อยู่ในเมืองรถเยอะมากรถติดนั่นนู่นนี่ต่างกัน จะดีกว่าไหมเราใช้จินตนาการในการสร้างชีวิตโอเค ถ้าเราลืมตาขึ้นมาด้วยตาเนื้อของเราเนี่ยแปลว่าเราเห็นรถติดเราเห็นสังคมที่แบบว่าวุ่นวายเยอะแยะถูกปะนั่นนู่นนี่แล้วทำให้เราจิตใจห่อเหี่ยว จะดีกว่าไหมแค่เราดีดนิ้วแค่เราดีดนิ้วปุ๊บเปลี่ยนเลยใช้จินตนาการไปในโลกที่เราต้องการก็คือกลับมาที่หนังสือเล่มนี้วรรณคดีและวรรณกรรม เราสามารถที่จะไปไหนก็ได้โดยใช้จินตนาการไปดีดนิ้วเปลี่ยนวันนี้เอ้ยกำลังหดหูหดหูเฮ้ยเฮ้ยเศร้าเศร้าดีดนิ้วเปลี่ยนความหดหูถามตัวเองชอบไหมไม่ชอบมันเริ่มหดหดหดเอ้ยมันเริ่มเศร้าเศร้าเศร้าดีดเปลี่ยนแค่ดีดนิ้วเปลี่ยนตัวเองได้คุณชอบไหมทำเลย